อ้าว อยู่ผมช่องนุ๊กดั้มซิ่งครับ มาเบิ่งครับ รอบเร็วกับรอบช้าครับ คันขาวรอบเร็ว คันเหลืองรอบช้าครับ จัดกันแล้วครับ เอา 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 ไผเป็นไผนะ เอา ไผเป็นไผนะ เอา แซงเลยวะ <laughs> เอา คันเหลืองจะแซง เอา เบิดกำลังแล้วอ่ะ ไหน คันเหลืองนี่เป็นแม็กทอร์คครับ คันขาวอันเป็นเฟืองเร็วครับ เอาเบิ่งเด้อ สิไปแซงกันหม่องใดอีก พ่วงน้อยครับ พ่วงน้อยครับ โอ้ คันขาวถิ่มห่างแล้ว ฮู้ว่าคันเหลืองสิแซงคันขาวถิ่มห่างเลย อันนี้นี่เนาะ เกียร์ได้บ่นี่ Yes เกียร์ 3 คันเหลืองนี่เกียร์ 3 คันนั้นเกียร์ 3 เกียร์ 3 มันก็ถิ่มห่างกันไปจักหน่อย โอ้ ไปแล้วคันขาว ไปแล้ว เฟืองเร็วไปแล้ว ตอนแรกเฟืองช้าจะแซงครับ มันแล่นบ่ได้รอบอะนะ ทีแรกคันขาวขึ้นมาเกียร์ 2 คันนี้รอบช้ามันขึ้นในเกียร์ 3 แต่คันนั้น คันเฟืองเร็วนะมันขึ้นเกียร์ 3 บ่ได้ รอบมันบ่ได้ ไต่ 2 แต่ว่าคันเหลืองนี่มาแรง ทีแรกขึ้น 3 มานะครับ ตอนนี้คันนี้ก็ใส่เกียร์ 3 อยู่ เป็นเกียร์เดียวกันนี่แหละกับผมแล่น
ใส่ของ
ใส่ของก็ส่ำกันแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ ถิ่ม คือขาดแต่ว่า ทีแรกสิแซงเนาะ เอาเบิ่งได้ บัดนี้คันนั้น คันขาวสิตายหม้อบ่เด้อครับเด้อ ตายหม้อบ่ ผมว่าตายหม้อไปคันขาวแล้วสิเจอแซงคืนอยู่นี่ ขึ้น รถคนละเฟืองนะครับ เป็นรถพ่วงคือกัน โอ้ คักแต่ว่า ขึ้นเกียร์ 4 แล้วอ่ะคันนี้ เอาลง 3 เมื่อกี้ โอ้ ดิมชัยลงเกียร์ 3 แล้ว ว่าจะได้ช็อตเด็ดนะ เอา เอา คันขาวขึ้นสองแล้วครับ แต่ว่าคันนี้ยังขึ้นเกียร์สามอยู่ เนี่ย เออ เดี๋ยวก็ได้ผลสรุป ตายม้อ เฟืองเร็วตายม้อวะเนี่ย แซงได้วะ เอาไป ไป แซงให้เบิ่งแหน่นี่ เอาเริ่มจ่อเขาจ่อเขาแล้วครับ รถมันคนละรอบเกียร์กันครับ เครื่องแรงม้าส่ำกัน แต่ว่ารถคนละรอบเกียร์ เอา คันนี้เฟืองช้าครับ แม็กทอร์กขึ้นสามครับ แต่ว่าคันนั้นขึ้นสอง แต่สองก็เร็วคือกันนะครับ ว่ารถเป็นรถเฟืองเร็ว โอ้ ทันบ่ จ่ออยู่แต่ว่าบ่ทัน ทันบ่ เอา เอา ปี้เขา ปี้เขาแล้ว ปี้แล้ว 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 เอา ยึบ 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 ยึก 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 ขึ้น เอาแล้ว ไล่กันแล้วครับ ทันบ่ ทันบ่ พ่วงน้อยนี่ ยึก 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 ไล่แซงกันนี่ครับ มีหยังนี่ครับเนี่ย ไล่แซงกันนะ เอา ไป เอาเด้อ เอา เอา
มันก็แซงไปแล้ว
ที่แรกคือสิแซงอยู่ เอาแซงดู เอา แซงบ่นี่ เอา ปี้แล้ว เบิดขี้เบิดตดเลย
ไปละ
ไปแล้วบาดนี้ โอ้ ควนก็พอควนเด้ ไป เอา เหยียบเต็มที่ แม็กทอร์ก็ควนเกี่ยวคือกันนะครับ เมื่อกี้ กดเต็มที่คือกัน เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกหม้อหนึ่ง มีหม้อสุดท้ายอยู่ หม้อนี่สิเป็น หม้อนี่ก็เยินคือกัน วัดกันเลยนะ อ๋อ ควนสุมเหมือนกันแล้วว่าบางเทื่อก็ได้ โอ้ เฟืองเร็วถิ่มห่างอีกแล้ว นี่แหละ ขนาดทางเรียบ เฟืองเร็วถิ่มห่างอีกแล้ว แต่ว่านั้นขึ้นหม้อนี่ แม็กทอร์กนี่จ่อเขาจ่อเขาอยู่นะ เตรียมตัวสิแซงอยู่นะ รอบมันก็ เอา ไปเนาะเหยียบเบิ่งดู ปะ โอ้ คักอยู่ เอา ผลสรุป ผลสรุป จ่อเขาอีกแล้วนี่ละ คันถ้าบืนหม้อนี่ เอาแล้ว จ่อเขา จ่อเขา จ่อเขาแล้ว แต่ว่าถ้าทางเรียบนี่เฟืองเร็วนี่ถิ่มห่างออกเด้ เออ <laughs> อิหยัง เพิ่นเลี้ยวบ่ เพิ่นแอบบ่ โอ้ พักยางแล้ว โอ้ แก้ว โอเคครับ ผลสรุปเฟืองช้ากับเฟืองเร็วก็กินกันยังบ่ค่อยลงปานใดเนาะครับเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้มีการแซงกันเกิดขึ้นครับ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องนุ๊กดั้มซิ่งเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ